ว้าวเหี้ย Oh my god Oh my god What the fuck สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เรามาอยู่ในเกม Latelaundry โอ้ นี่ไง ร้านซักผ้า โอ้โห เครดิตมันขึ้นมาซะตกใจเลยอีกอันนี้ก็เป็นร้านซักผ้า 24 ชั่วโมง สวัสดีครับโอ้ย ได้เวลาซักผ้าแล้ว ไป ฉันลืมน้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะ เราต้องไปเอาในร้านใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรวะนะ คืออะไรอ่ะคุณดูฮะรสชาติเหมือนสตรอเบอรี่ กูแดกไปเหรอเมื่อกี้ช่างเหอะ เฮ้ยนี่ไงน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยผมเจอละ ฉันได้สิ่งที่ต้องการมาแล้ว ว้า ไม่อ่ะกูไม่ได้อยากได้มึง โอเคใส่แล้ว โอเคแล้วก็รอ อุ้ยอุ้ยเหมือนว่าไฟจะดับอ่ะคนดูพาต่อไปได้ นี่ปะสวิตช์ไฟ great โอ้ย มีลูกค้ามาเหรอ เหมือนว่าเราจะต้องหาฟิวแต่ใครเป็นมากดจริงเนี่ย เฮ้ย กูไม่ใช่พนักงานมันกิ่งมันกดเองอะอย่าดิอย่ากดเองนี่ ตัวอะไรอะ มันตัวอะไรอะเหี้ยตัวอะไรมันเดินสี่ขาอยู่นอกร้านอะ โอ้มึงหยุดกดดิ โอ้ยมันมีฟิวอยู่นี่ว่ะและไอตัวสี่ขาด้านนอกมันคืออะไรอ๋อนี่ตรงนี้ โอ้เยี่ยม โอเค เสร็จเรียบร้อยปั่นต่อ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ อ๋อเฮ้ยเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเครื่องซักผ้าเอ้า ผ้ากูหายไปไหนแล้วใครมันเอาอะไรมากั้นเนี่ยนั่นมันกองผ้าเราหรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ยโอเคไม่ใช่กองผ้ากูละ ว้าวเหี้ย Oh my god Oh my god What the fuck ไอ้เหี้ยโดนคนตันจะเล่นกูแล้วหลบกูหลบกูหลบกูหลบ ว้าวมีเสียงแตก มันเดินมาเสียงมันอยู่ด้านข้างเสียงมันอยู่ด้านข้าง โอ้ยโดโกตันหลียาซิโกโดโกโดโกโกตันตัน ยาโดโกตัน ออกไปดิไม่ใช่มาออกไปโอ้ยบ้า เฮ้ยเฮ้ยดูนี่มันแคปเปอร์คุณดู แล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปกูไปกูเอาออกไม่ได้อีกอ่ะเสียงหน้าต่างก็ออกต่างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งวิ่งไปขึ้นรถขึ้นรถ กวางกูโดนเหยียบแต่กูรอไปเอง